กราบสบายดีพ่อพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนเนาะสบายดียามเที่ยงพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็ ไปหาหน่อไม้หามาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็เลยสิมาแกงหน่อไม้พ่อพี่น้องกินนำกัน <laughs> กินได้แกงหน่อไม้คือเก่าเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ชาวนาค่ะ
กับข้าวกะมีแต่แกงหน่อไม้เนาะบ่ได้ไป บ่ได้อัน ไปไสเนาะมีแต่หาแต่หน่อไม้พ่อพี่น้องก็สิ
เผากะเผาหมูมันก็จะไปย่ำนี่
อันเผากาเผามุ้ง ยามนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะทางก็เปื้อนพ่อพี่น้องเอ้ยไปไสก็ยากเนาะตอนนี้ถ้าแม่เพิ่นกำลัง ปอกหน่อไม้อยู่ได้น้อยหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยพอพอแกงอยู่ดอก คลิปไปหากา <laughs> อันฝนตกค่ำพ่อพี่น้องก็เลยบ่ได้อัน แบบเก็บรายละเอียดบ่ได้เท่าใดเนาะแบบรวบๆๆไปฝนตกค่ำฝนตกแรงเนาะ ก็เลยย้านโทรศัพท์เปียกก็ถ่าย พอลางๆไปก็ เบิ่งไปนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็จะได้กลับเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเด้อพ่อพี่น้อง ต่อไปก็แกงแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เตรียมตัวแกงหน่อไม้เนาะปอกหน่อไม้แล้วก็จักแล้วก็สิเอาไปต้มเนาะ หน่อไม้ไปหามามื้อนี้ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ได้อันใหญ่อันหนึ่งสองอันเนาะ นี่ก็จักหน่อไม้เด้อพี่น้อง ยานางอันนั้นขยี้นะแม่เนาะ หน่อไม้เขาก็ขุดแต่แต่แลนหมากเบิดพ่อพี่น้องเอ้ย ได้มาสามสี่อันเนาะ เห็นแต่บอนเขาขุดมีแต่หน่อใหญ่ๆส่ำแขนส่ำแขนนี่ หน่อใหม่ๆ ก็เลยไปบ่ทันเนาะเขาขุดว่านเขาไปเอาว่านนี่ ขุดจน จะมาอิหยังเอารถก่อนหน่อไม้จนสิปีนไปเลยไปกระต้มพ่อพี่น้อง ใส่หม้อก่อน เต็มหม้อแท้ๆมัน เต็มหม้อมัน กินแซ่บๆจักบาทพี่น้องบ่ได้กินแกงหน่อไม้มาหลายมื้อเติบ
จิดอจิเละอิหยังเด้อ
มีไส้จิโร่
นี่ก็กระตาแม่เห็ดเอาเด้อ
ตำข้าวเบื่ออะไรพ่อพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบื่อใส่เยอะดางเนาะ ตำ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 บ้าแล้วพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้มาลูกแบบใหม่เนาะสิว่าอีก ตำข้าวตำข้าวพ่อพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบอร์เสื้อบะอันใบยะนางเนาะพ่อพี่น้อง ขอผู้ไทยนิดนึงเนาะว่ามีเป็นก็อย่าเว้า อ่าพวกมันสองสาวนี่ก็เป็นเสื้อผู้ไทยอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้ไทยบ่เป็นเนาะ แต่ว่าอัน ว่าวลาวเฮาเนาะ ขนาดว่าวลาวยังบ่ท่องเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสิไปเว้าผู้ไทยเนาะ ตอนนี้ก็สิแล้วแล้วเด้อพ่อพี่น้องมืดเนาะ กล้องก็มัวพ่อพี่น้องเอ้ยน้ำถือก กล้องก็มัวในน้ำถือกเพราะว่า ไปอัน หาหน่อไม้เลย ตากฝนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มันก็เลยมัวเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วเด้อบัดนี้ก็ได้โอ้ อุ้ย ก็บ่แหลกคักปานใดดอกเนาะ ต่อไปก็ก้อยน้ำพ่อพี่น้องใส่มะพริกแล้วก็ก้อยน้ำเนาะลืม <laughs> เฮ็ดมาตลอดทางลืมเลยพ่อพี่น้อง ต่อไปก็ใส่มะพริกก่อนเนาะเบิดนึง พ่อพี่น้องกำหนึ่ง <laughs> ใส่เกลือลงไปเนาะ ไปก็ก้อยใส่น้ำพ่อพี่น้อง เทลงไปดู โอ้ย นี่ถือค่าตั้งกล้องซ้ำแนวโคลนเฮาก็สากขบวนนี่เลย แม่เขาบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อหลายปานใดได้แม่
ต้องใส่ร้ายดอกกระเบือ
เอาแกงน้ำใสเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มัก
เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องต่อไปก็แกงเนาะ พอสิแกงก็เอา เอาอันหน่อไม้มาอันล้างก่อนเนาะ เย็นน้ำก่อนเนาะ หลังจากเย็นน้ำเย็นในยังแล้วก็ต่อไปก็แกงแล้วพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ได้ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเบื่อเนาะต่อไปก็ คนให้อัน มันแตกกันเนาะ
เรื่องนอนง่าย คือบ่คน
แม่จะบ่ได้ทุบอันหนึ่งเลย
แล้วเลยบ่ได้เห็นตักเอาให้กินเลย
ยัง
คอยก็บ่ได้เห็นเนาะ
ไว้ก่อนจะข้าว ปรุงรสนะครับปรุงรสครับ ใส่ปลาแดกไปเนาะ ว่าเสียงโคตร ถ่ายคนเดียวเฮ็ดคนเดียวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็สิแบบได้ภาพบอกชัดเจนในเด้อ อันนี้ถ่ายไกลเนาะมื้อนี้บ่ได้ถ่ายไกลคือแต่เก่าเนาะ ต่อไปกับแป้งนัวพ่อแม่พี่น้อง ยำนัวเนาะใส่ ตามด้วยเครื่องเทศเนาะ ผักคะในใส่น้ำลังหมูบ่
เออไม่ใช่เออมันเยอะ
เครื่องเทศเนาะก็มีเห็ดจิรออัน ตั๊กแตนแล้วก็ อันยอดบักบวบเนาะ หน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะ ใส่เบิดเลยเลยนะเอาไปใส่เบิดเลย เผ็ดได้ใจมาพริกบัดนี้ คูบไว้นิดหนึ่งแล้วก็ปรุงพ่อแม่น้อง ต่อไปกะปรุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้กะสุกนะ แล้วเด้อแม่แล้วเด้อพ่อ แล้วเด้อพ่อพี่น้องบัดนี้ก็กินข้าวนำกันเด้อตักเรียบร้อยเดี๋ยว ตอนนี้ก็ เผ็ดได้ใจรับรองว่าเผ็ดแน่นอน สบายดีพ่อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ก็ได้ กินก็กินได้บัดนี้ก็ดี
คือสิเพชรเนาะ
อุ้ยรับรองว่าเผ็ดได้ใจ จะโลดจริงเลย
ลองมาพี่เจ๊
<laughs> ก็ยังว่าเผ็ดใช้เป็นกรรม
อืมเพชรขนาด
อืม กินข้าวพ่อพี่น้อง
แต่เก่าบ่เพชร เด็กห้องกลับมา เงียบมาเลย
สิห่างกล้องหน่อยหนึ่งเนาะบ่อยากแจ้งไปได้หามุม บ่ได้พี่น้องมืดๆเลยเนาะ
มือพระมือคน
แม่กินข้าว
นั่งเขา
<laughs> ทานางก็บ่ถือสากันเด้อพ่อพี่น้อง
ว้า
มาปุ๊บมาปั๊บ
ข้างน้ำบ่อน มารวยระบายทางไหนสมองเองเนาะ
เขาในไปห้องห้ากับบ่เห็น
ฮะ
มันมาตอกของนี่นะ
ไม่เห็น
นี่จะบนหน้าเขาก็ตอกมาข้า
ก็เจาะมาข้าวเจ้ามันก็ อะไรเงี้ยล่ะ
ไม่ไหนได้ไหม แต่พวกมึงก็บอกกินไหม
เริ่มซักให้เราเลย
เราจะกินแต่กาแฟเด้อ
เด้ไข่เป็ดนั่นน่ะยังอยู่
อืมใช้เพชรเด่นลายเนี่ยทั้งวัน
ใช่ใช่
ยังมันมาเลย
ไปพักก็ได้นะ พักในชวนนะ
กินตลอดแรกตลอดพ้นพักบุญ
พักงานเดียวนะ
ตัดอยู่สามเถื่อ
กับแซ่บเลยเนาะ
มันตั้งหลายรีบนสิน้อย
แต่เขาก็จะปลูกข้างนอกก็
ถ้าตัดยังไงเจ๊มันแตก
เชื่อว่าถึงฉันน้องก่อน
เดี๋ยวมาถิ่มแทงยางเอามาปลูกแค่มันก็เป็น มันจะกลางโคกมันก็เป็น
ถึงไงมาถิ่มฉันน้องให้ป่ามันชนเลย
ได้
มัน
ปลาจะจะโตนอน
มันก็เต็มในถึงนะมันจะเกิดอะไร
เจ้าตู่ขยานะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันขึ้นมากับแม่น้ำคลอง
เผื่อหอด น้อยหนึ่ง
เอาใจที่โน่ก็ป้าเขาเป็นเดือดนะ
เดี๋ยวข้างๆเราใส่ ตะวัน
บ๊ายบาย
เนี่ย
หนักใช่ไหม
มันสองถุงสามถุงแล้วเนาะ
วานชูก็วานไปพร้อมกัน
อืม
ไปไข่เลยว่าป้า
คือเขาโหลอยู่ ท่านจะออกบ่
ของกวานมาหอดจุก
อืม
เห็นทำบ้านอัน
เขายี่งานของบ่อพรน่ะ
เขาวานบ่บ่ที่ละวานห่างๆ
เขายี่งานของเบิ่งของบ่อพร
ท่านจะขึ้นจะได้ก็ได้ขึ้นจะผู้จะทงเลย
เห็นทำบ้านชีวิไลบ้านอันนักกองภายใน เขาได้แล้วเขาว่านแล้วเขาคาด
อืมก็ไม่อยากเข้าปะมันอยู่บริเข้า
ว่างก่อนแล้วต้องคาดเอาคมไว้
ถ้าว่าไม่ใช้
ไทยแล้วจังว่า
อ่าคนถัดวันแรกจังไทย
ได้แบบภาค
แรกกะค่ะ
สุดให้สุดมันเลย
ผมมันเลิก
เนี่ยแต่ตามใจเขานะปะ ลองคนกระแสคือกะอะไรเขาจังว่า
อืม นี่คือกะไปวานมัน
อิ่มเลยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
กินบะไลกินอิ่ม
กินบ่หลายบ่บ่เบิดซ้ำเนาะกินก็ได้ อันแกงก็ กินบ่หลายคนพ่อพี่น้องมันเผ็ดแน่ก็เลย บ่เบิด <laughs> บ่ว่าสว่าเจ้าของแกงบ่แซ่บเนาะมื้อนี้ <laughs> อันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพ่อพี่น้องไปก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ หาหน่อไม้กา ฝนตกห้ามพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มึงใส่ปลาแดกอีกหน่อยหนึงกูสินัวนำเลย
โดย
อืม
หาอัน
มันบ่นัวปลาแดกเนาะ
หาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดก็บ่ออกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
ยัง
สองสาวพะม่วนเด้อพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
มันบ่ละลายเลยเนาะกาแฟกัน